ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้ว ช่องวัดตัดผม วันนี้ช่างวัดจะมารีวิว การตัดผมรองทรงสูงสั้น ปกติทั่วๆไปช่างวัดจะแนะนำวิธีการตัดโดยการใส่หวีใหญ่แล้วก็หวีเล็กกับปัตตาเลี่ยนในการตัด แต่ว่ามื้อนี้ช่างวัดจะเปลี่ยนแนวใหม่ มารีวิวการตัดทรงรองทรงสูงสั้นด้วยเบอร์รองฟันต่างๆ ตั้งแต่เบอร์ 4 เบอร์ 3 เบอร์ 2 เบอร์ 1 แล้วก็เบอร์ 0.5 จนเสร็จทรงนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มต้นกันเลย อันดับแรกเราก็จะฉีดน้ำก่อน เพื่อหวีให้ทรงผมเข้ารูปเข้าทรง เพื่อว่าจะดูว่าไล่ผมเส้นผมโน้มไปทางไหน เราก็จะได้มีวิธีในการตัดที่ถูกต้อง อันดับแรกช่างก็จะใช้รองฟันเบอร์ 4 ในการตัดขึ้นทรงของลูกค้า ก็เริ่มตั้งแต่จอนทางด้านซ้ายมือ ก็สิเริ่มตัดขึ้นตั้งแต่ตีนผมด้านล่างจนถึงส่วนบนของศีรษะลูกค้า ก็ความสูงก็โดยประมาณก็คือเหนือคิ้วขึ้นไป ไล่ลงมาตั้งแต่จอนด้านซ้ายมาหลังใบหู ตั้งแต่ตอนด้านซ้ายมาเชื่อมต่อลงมาหลังท้ายทอยของลูกค้า ก็ใช้รองฟันเบอร์ 4 ไถขึ้นไปให้ถึงระดับเดียวกันกับด้านซ้ายที่เราเริ่มตั้งแต่ที่แรก โดยใช้รองฟันเบอร์ 4 แล้วก็หวีห่างหวีผมลงมาลงมาเพื่อหวีให้ผมเข้ากับรองฟันปัตตาเลี่ยน ปัตตาเลี่ยนจะได้กินผมดีๆดีๆยิ่งขึ้น ก็ใช้รองฟันเบอร์ 4 นี่แหละครับไถไปตลอด ตั้งแต่ท้ายทอยของเรานี่ครับ ท้ายทอยอย่างตัวอย่างในคลิป ช่างก็สิใช้รองฟันเบอร์ 4 ไถขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงระดับเกณฑ์คล้ายๆกับรองทรงนักเรียนนะฮะ เกณฑ์ถึงระดับสูง เพราะตรงนี้มันเป็นรองทรงสูงสั้น เพราะฉะนั้นเราต้องใช้รองฟันเบอร์ 4 ในการตัดผมออก แต่ก็ไม่ถึงกับสั้นมากจนเกินไป เราก็ไถตั้งแต่หลังด้านหลังท้ายทอยเชื่อมไปทางด้านข้างของด้านขวา โดยใช้รองฟันเบอร์ 4 ไถเชื่อมขึ้นไปตลอด จากด้านหลังท้ายทอยเชื่อมขึ้นมาด้านข้างทางด้านขวา ก็ต้องใช้ที่รองฟันเบอร์ 4 ไถขึ้นตลอด เกณฑ์ระดับก็คือ สูง เหนือระดับหางคิ้ว ขึ้นไป โดยใส่รองฟันเบอร์ 4 ไถตลอดพร้อมกับหวีห่าง ตรงไหนเส้นผมที่กินไม่หมดแล้วก็กลับมาไถซ้ำอีกทีหนึ่ง โดยใช้หวีใหญ่ในการหวีผมเข้ากับร่องปัตตาเลี่ยนของเราด้วยให้กินผม ก็จะเก็บรายละเอียด เส้นผมที่ยังเหลืออยู่ที่เบอร์ 4ยังกินไม่ละเอียดครับ จากนั้นก็จะเปลี่ยนรองฟันเป็นเบอร์ 3เบอร์ 4 เราใช้แล้ว ทีนี้เราก็เปลี่ยนเป็นรองฟันเบอร์ 3 ลดระดับ เบอร์ฟันลงมาเหลือเป็นเบอร์ 3 แล้วก็ไถ ซ้ำที่เดิมอีก ก็เริ่มตั้งแต่ จอนด้านข้างด้านขวามือแล้วก็ ไล่ลงไปเรื่อยๆ ความสูงของระดับผมก็คือก็ลดลงมาหน่อยหนึ่งจาก ที่ อันดับแรกเราใช้เบอร์ 4 ทีนี้พอเราใช้ รองฟันเบอร์ 3 ในการไถซ้ำของเบอร์ 4 ทีนึง ระดับ ก็จะต่ำลงมานิดหน่อย แต่มันก็จะเก็บรายละเอียดของเส้นผม จากเบอร์ 4 ก็เหลือเบอร์ 3 การเก็บ รายละเอียดเส้นผมก็จะ ลดหลั่นกันลงมาอีกทีหนึ่ง เราก็เก็บตั้งแต่ด้านขวามือไล่ลงมาทางด้านหลังใบหู มาถึงท้ายทอยหลังศีรษะ ก็ไล่ตั้งแต่ตีนผมด้านล่างจนถึง ผมข้างบนนะฮะ ครับ ไล่ทวนสลับกันไป จากขวาก็วน มาทางด้านหลัง ช่วงไหนที่ เส้นผมไม่เข้ากับฟันปัตตาเลี่ยน แล้วก็สามารถใช้หวีใหญ่หวีให้เข้าทรงไถขึ้นไปแล้วก็หวีลงมาดู ช่วงที่เราไถบางทีเราก็ต้องประคองศีรษะลูกค้าไว้ด้วย ครับ ก็ใช้หวี ตวัดผมเข้ามาลงมาอย่างนี้ฮะ อย่างอยู่ในคลิปก็จะใช้หวีใหญ่หวีสีดำฮะ ไล่ผมเพื่อว่าให้เข้ากับร่อง ของฟันรองปัตตาเลี่ยน ก็ ไถไล่เชื่อมมาตั้งแต่ด้านขวามือก็มาด้านหลังท้ายทอย แล้วก็ เชื่อมจากหลังท้ายทอยของด้านซ้ายขึ้นไปหลังใบหู ก็จะไล่ขึ้นไปเรื่อยๆครับ ใช้ฟันรองฟันปัตตาเลี่ยนเบอร์ 3 ฮะ แล้วก็เชื่อมมาถึงทางด้านจอนทางด้านซ้ายมือ แล้วก็ใช้เบอร์ 3 ไล่ขึ้น ไถซ้ำกับรองเบอร์ 4 ตั้งแต่ที่แรก โดยประคองหัวศีรษะลูกค้าไว้ด้วย ครับ ทีนี้ก็จะเปลี่ยนมาเป็นรองฟันเบอร์2ทีนี้เราก็ใช้ รองฟันเบอร์2นะครับ แทนเบอร์3ก็เริ่มไถตั้งแต่ตีนผมด้านซ้ายมือขึ้นไป เหมือนเดิมไถทวนกลับ จากด้านซ้ายก็จะไปวนไปด้านขวาเหมือนเดิม แต่ ลักษณะระดับของเส้นผมก็จะต่ำลงมาอีก ความละเอียด ของเส้นผม ก็จะเห็นได้ชัดเจนขึ้น เป็นการเก็บรายละเอียด ถ้าส่วนไหนมันยังยาวอยู่เราก็ใช้ที่รองฟันกับหวีใหญ่ในการแต่งออกหน่อยนึงก็ได้ เพื่อว่าให้ผมมันกลืนกัน มันจะได้ไม่เป็นขอบเป็นชั้นจนเกินไป แล้วก็ไถเชื่อมตั้งแต่ ตอนด้านข้างด้านซ้ายมือลงมาหลังใบหูแล้วก็ลงมาหลังท้ายทอยลักษณะไถวนกลับไป เหมือนกับที่เราใช้เบอร์3ไถวนจากขวามาซ้ายทีนี้เราก็ใช้เบอร์2ไถวนจากด้านซ้ายไปขวาเหมือนกัน <coughs> ไถวนกันอยู่นี่แหละครับจนวิง ปวดเวียนหัวแหละครับ ตัวนี้จะเป็นลักษณะการ ตัดผมรองทรงสูงสั้นโดยบ่ได้ใช้หวี แต่จะใช้บล็อกรองฟันแทน เปลี่ยนสไตล์การตัดใหม่ รองทรงสูงสั้นด้วยฟันรองปัตตาเลี่ยน การเก็บรายละเอียดของเบอร์2ก็จะ เก็บรายละเอียดสั้นลงกว่าเบอร์3ผมก็สิสั้นลงเป็นลักษณะเป็นรองทรงสูง หลังจากนั้นช่างก็จะเปลี่ยนรองฟันเป็นเบอร์1ครับ <coughs> รองฟันเป็นเบอร์1ไถทวนขึ้นไปอีกคือเก่าหลังจากเมื่อกี้เราใส่เบอร์2แล้วทีนี้เราก็มาใส่เบอร์1เก็บรายละเอียด มันก็จะได้เก็บรายละเอียดได้ขาวขึ้นกว่าเก่า ก็ไถวนกลับนะครับจากด้านขวา วนไปด้านซ้ายเหมือนเดิม จากหลังใบหูก็จะลงมาท้ายทอยด้านหลัง ความละเอียด ก็จะเริ่มละเอียดขึ้นก็จะเห็นเป็นรองทรงลางๆเป็นรองทรงสูง ทีนี้ก็จะสั้นเข้าสเต็ปแล้ว ไถวนอยู่นี่แหละพี่น้อง จนแล้วทั้งหัวแหละครับ ไถเข้าไปครับไถเข้าไป ทีนี้งานเราก็ เกือบเสร็จประมาณ 50% 60% แล้วครับ ครับ มันเป็นอะไรที่วิเศษมาก ตอนนี้เราก็อย่างตัวอย่างในคลิปก็ช่างก็สิใช้รองฟันเบอร์ 1นะครับ ไถ เก็บรายละเอียดเส้นผมตัวใดที่มันยาวที่เบอร์ 3 เบอร์ 2 ยังเก็บบ่หมดก็จะใช้ รองฟัน ปัตตาเลี่ยนเบอร์ 1นี่แหละครับ เก็บ รายละเอียดขึ้นไป ลักษณะตอนนี้ก็คือจะทำให้ ตีนผมเนี่ยเริ่มขาวขึ้นแล้ว รายละเอียดก็จะเริ่มเห็นขึ้นชัดเจนขึ้น ก็จะเป็นเริ่มขาวนวลกลืนขึ้นไป เก็บเรื่อยๆใจเย็นๆครับ ไม่ต้องรีบร้อน ใช้เวลานิดนึง แต่ผลงานที่ออกมาก็ จะได้สวยงาม ลูกค้าจะได้ประทับใจ การตัดด้วย รองฟันปัตตาเลี่ยน ช่วงนี้ก็จะเก็บหลังใบหูอยู่ เก็บในส่วนที่ผมที่มันยัง เกินออกมาหรือว่าเบอร์ 2 เบอร์ 3 ยังเก็บไม่หมดเราก็ใช้เบอร์ 1 ในการเก็บแทน ครับผมหลังจากนี้ช่างก็จะใช้ที่รองฟัน 0.5 ซึ่งเป็นเบอร์ที่เล็กและสั้นที่สุด ในการเก็บรายละเอียดแล้ว ทีนี้การเก็บก็จะ ขาวตั้งแต่จอน ด้านล่างเลยครับ ตีนผมด้านล่างก็จะเริ่มขาวขึ้น ขาวสุดแล้วครับ ทีนี้ก็จะใช้เก็บรายละเอียดคู่กับหวีเล็กด้วยในการเก็บรายละเอียด ส่วนที่ยังเป็นที่เราใช้เบอร์ 4 เบอร์ 3 เบอร์ 2 เบอร์ 1 มา มันยังไม่กลืนกัน มันยังไม่เป็น เนื้อเดียวกัน เราก็จะใช้ รองฟัน 0.5 กับหวีเล็กในการเก็บรายละเอียด เพื่อให้งานออกมาสวยงามยิ่งขึ้น ก็จะเป็นขาวนวลกลืน การเก็บของช่างก็จะเก็บตั้งแต่ ไล่ตั้งแต่จอนทางด้านซ้ายนะฮะ ทีนี้ก็จะไล่ลงไป ด้านหลังใบหู ด้านซ้าย ไล่เก็บรายละเอียดลงมาหลังใบหู ลงมาท้ายทอย ไล่ลงมาทางท้ายทอยด้านหลัง ก็โดยใช้ที่รองฟัน 0.5 คู่กับหวีเล็กนี่นะฮะ เก็บรายละเอียด ส่วนผมบางทียังมียาวนิดๆหน่อยๆ หรือมันยังไม่กลืนกันพอ เราก็จะใช้ที่รองฟันเบอร์ 0.5 ตรงขอบตีนผมข้างล่างสุดเราก็จะใช้ 0.5 ตวัดขึ้นไปเลยนะครับ ลักษณะการตวัดของฟันปัตตาเลี่ยนก็คือก็จะตวัดปลายเข้าหาตัวเอง เข้าหาตัวของผู้ตัด ถ้าช่วงไหน ผมมันยัง ยาวอยู่เราก็ต้องใช้หวีรองในการเก็บรายละเอียด ลงรายละเอียดอีกนิดนึง ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วในการใช้ รองฟันปัตตาเลี่ยนในการตัดผมรองทรงสูงสั้น ก็ลักษณะตอนนี้ก็คือลักษณะก็คือจะเก็บงาน เก็บรายละเอียดของเส้นผมมันยังมีนิดๆหน่อยๆ แต่งทรงแต่งอะไรให้ อยู่ในระดับเดียวกัน ด้านข้างด้านหลัง ให้รับกัน จากในภาพช่างก็จะเก็บรายละเอียด ในส่วนของด้านหลังท้ายทอย รองกับหวีเล็ก โดยใช้หวีเล็กตักเส้นผมขึ้นมาแล้วก็ใช้ที่รองฟันกับฟันปัตตาเลี่ยนเดิน บนหวีเล็ก ตลอด เพื่อให้เส้นผมหรือว่า ผมออกมาดูขาวนวลกลืนกลมกลืน สลวยสวยงาม ไม่มีขอบไม่มีชั้น ตอนนี้ก็จะไล่เชื่อมตั้งแต่ หลังท้ายทอย ก็จะเชื่อมมาทางด้านซ้ายมือ หลังจากเชื่อมมาด้านซ้ายมือเสร็จแล้วก็จะมาทางด้านขวามือ การลักษณะการตัดก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือยังใช้ตัวรองฟัน 0.5 อยู่ ในการตวัดขอบ ตีนผมด้านล่างให้ขาว ตอนนี้คือเราเน้น ตีนผมด้านล่างให้ขาว ก็จะเป็นลักษณะของรองทรงสูงสั้น ครับ ไล่มาทางด้านจรทางด้านขวามือละทีเนี้ย แล้วก็ ครับ เหมือนกันละครับ ใช้กับ ปัตตาเลี่ยน ตัวนี้คือยังรองฟัน 0.5 อยู่นะครับ ส่วนไหนที่มันยัง ไม่ละเอียดแล้วก็ใช้หวีเล็กประคองตัดกับปัตตาเลี่ยนไปด้วย มันจะได้ไม่ลงลึกจนเกินไป ในส่วนของด้านบนเราก็จะใช้กรรไกร ซอยออก ให้สั้นให้รับกับด้านข้างที่เราแต่งทรงรองทรงสูงไว้แล้ว ก็คือจะก็ เอาหวีตัดผมขึ้นมาแล้วก็ใช้นิ้วหนีบแล้วก็ใช้กรรไกรซอยทั่วๆหัวด้านบนนะครับ